ในลำธารของออสเตรเลียอาจมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดกำลังว่ายผ่านคุณไปเงียบๆ สัตว์ที่ดูเหมือนถูกเอาชิ้นส่วนของหลายสายพันธุ์มาต่อรวมกัน ทั้งปากเป็ด หางบีเวอร์ เท้านาก และยังออกไข่ได้เหมือนสัตว์เลื้อยคลาน แต่กลับเลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่า ธรรมชาติล้อเล่นกับพวกเขา ตุ่นปากเป็ด ตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มโบราณมาก เรียกว่าโมโนทรีม ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ยังคงวางไข่ ไม่ได้ออกลูกเป็นตัวเหมือนหมา แมว หรือมนุษย์ ปัจจุบันบนโลกเหลือสัตว์กลุ่มนี้เพียงไม่กี่ชนิด และตุ่นปากเป็ดก็เป็นดาวเด่นที่สุดของกลุ่มนี้ ถ้ามองแค่รูปร่างหลายคนอาจคิดว่าเป็นตัวละครการ์ตูนมากกว่าสัตว์จริง ลำตัวปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาลเข้มหนานุ่ม กันน้ำได้ดีมาก หางแบนกว้างเอาไว้สะสมไขมันสำรอง ส่วนปากที่เหมือนเป็ดนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่จะงอยแข็งๆ แต่เป็นเนื้อสัมผัสนุ่มและยืดหยุ่น ภายในเต็มไปด้วยตัวรับความรู้สึกพิเศษ ที่ทำให้มันมองเห็นด้วยไฟฟ้าได้ ใช่ครับ ตุ่นปากเป็ดมีความสามารถที่เรียกว่า electroreception หรือการรับรู้สัญญาณไฟฟ้า เวลามันล่าอาหารใต้น้ำ มันจะหลับตา ปิดหู และปิดจมูก แล้วใช้ปากตรวจจับกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเหยื่อ เช่น กุ้งน้ำจืด ตัวอ่อนแมลง หรือหนอนเล็กๆ พูดง่ายๆ คือ มันล่าเหยื่อในความมืดสนิทได้เหมือนมีเรดาร์ชีวภาพติดหน้าอยู่ อีกเรื่องที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์อึ้งคือ พิษครับ ตุ่นปากเป็ดตัวผู้มีเดือยแหลมที่ข้อเท้าหลัง เชื่อมต่อกับต่อมพิษ เวลาฤดูผสมพันธุ์ พวกมันจะใช้เดือยนี้ต่อสู้แย่งตัวเมีย พิษของมันไม่ถึงกับทำให้คนเสียชีวิต แต่เจ็บปวดรุนแรงมาก และยาแก้ปวดทั่วไปแทบเอาไม่อยู่ ความเจ็บอาจอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์ ถือเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กี่ชนิดในโลกที่มีพิษ การสืบพันธุ์ของตุ่นปากเป็ดยิ่งน่าทึ่ง ตัวเมียจะขุดโพรงยาวตามตลิ่งแม่น้ำ แล้ววางไข่ครั้งละประมาณ 1-3 ฟอง จากนั้นขดตัวกกไข่เหมือนสัตว์เลื้อยคลาน เมื่อไข่ฟักออกมาเป็นตัว ลูกตุ่นปากเป็ดยังเล็กและอ่อนแอมาก ที่แปลกคือแม่ไม่มีหัวนม น้ำนมจะซึมออกมาทางผิวหนังบริเวณท้อง แล้วลูกจะเลียกินจากขนของแม่โดยตรง เป็นภาพที่แปลกแต่ก็อบอุ่นในแบบของธรรมชาติ ในแง่วิวัฒนาการ ตุ่นปากเป็ดเหมือนหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นอดีตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันมีลักษณะผสมระหว่างสัตว์เลื้อยคลาน นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสมัยใหม่ นักวิทยาศาสตร์เคยศึกษา DNA ของมัน แล้วพบว่ามีทั้งยีนที่เกี่ยวข้องกับการวางไข่แบบสัตว์เลื้อยคลาน และยีนสร้างน้ำนมแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่ในตัวเดียวกัน สมัยที่ชาวยุโรปค้นพบตุ่นปากเป็ดครั้งแรก ช่วงปลายศตวรรษที่ 18 พวกเขาคิดว่าเป็นของปลอม มีการเอาปากเป็ดมาเย็บติดกับตัวสัตว์ชนิดอื่น เพราะมันดูเหลือเชื่อเกินไปกว่าจะมีอยู่จริง นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับพยายามดึงปากมันออก เพื่อพิสูจน์ว่าไม่ได้ถูกตัดต่อ นี่คือระดับความแปลกที่ทำให้คนทั้งวงการงงมาแล้ว พฤติกรรมของตุ่นปากเป็ดก็ไม่ธรรมดา มันเป็นสัตว์หากินเวลากลางคืนและช่วงพลบค่ำ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ ว่ายน้ำโดยใช้เท้าหน้าพายเหมือนพายเรือ ส่วนเท้าหลังกับหางช่วยบังคับทิศทาง เวลาขึ้นบกมันจะพับพังผืดที่เท้าหน้าเข้า ทำให้เดินขุดดินได้คล่อง กลายเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ปรับตัวเก่งมาก แม้จะดูเหมือนสัตว์จากยุคดึกดำบรรพ์แต่ตุ่นปากเป็ดก็เผชิญภัยคุกคามในโลกยุคใหม่ ทั้งการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย มลพิษทางน้ำ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แม่น้ำที่แห้งลงหรือคุณภาพน้ำแย่ลง ส่งผลโดยตรงต่อแหล่งอาหารของมัน ปัจจุบันหลายพื้นที่ในออสเตรเลีย เริ่มมีโครงการอนุรักษ์เพื่อปกป้องสัตว์ประหลาดสุดมหัศจรรย์ชนิดนี้แล้ว ตุ่นปากเป็ดจึงไม่ใช่แค่สัตว์หน้าตาแปลก แต่เป็นหลักฐานมีชีวิตของการทดลองทางวิวัฒนาการที่ยังเดินหายใจอยู่ มันเตือนเราว่าธรรมชาติไม่ได้ออกแบบสิ่งมีชีวิตตามกรอบคิดของมนุษย์ ความแปลกในสายตาเราอาจเป็นความสมบูรณ์แบบในแบบของมันเอง และทุกครั้งที่เราคิดว่าโลกนี้คงไม่มีอะไรน่าประหลาดใจแล้ว แค่หันไปมองตุ่นปากเป็ด ก็เหมือนได้ยินธรรมชาติกระซิบกลับมาว่า ยังมีอีกเยอะที่คุณยังไม่รู้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวความมหัศจรรย์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง สงสัยแต่ได้คำตอบ แล้วพบกันในตอนต่อไป ที่เราจะหยิบอีกหนึ่งคำถามชวนงงของโลกใบนี้ มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายเหมือนเดิมครับ